สวัสดีนะครับผมก็วันนี้ประเดิมเลยนะครับ เจ้าแรกนะครับ จะเป็น Cx5 นะครับผม ขอบ 17 นิ้วนะครับ ของเก่าอันนี้ลูกค้าออกเป็นตัวเก่ามานะครับล้อตัวเก่าขอบ 17 นิ้วจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ก็มาเปลี่ยนเป็นตัว Cx5 Minor Change ขอบ 17 เช่นเดียวกันนะครับ ใช้ยางเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนลายล้อนะครับ เป็นล้อตัวรุ่นใหม่นะครับผมสีลมเทานะครับ จากสีบรอนซ์เงิน นี่ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอเคสวยแบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม ครับ นี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีการไข ประแจปอนให้เรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ ให้ดูล้อสักรอบนะครับผม โอเค สวัสดีครับ